กุฏฤาษีนะครับหรืออโรคยาศาลเป็นโรงพยาบาลโบราณสมัยขอมนะครับอยู่ทางใต้ของตัวเมืองพิมายออกนอกจากประตูชัยด้านทิศใต้มาประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับอยู่ทางด้านซ้ายของถนนนะครับกุฏฤาษีนี้เป็นชื่อที่เรียกขึ้นมาทีหลังนะครับชาวบ้านตั้งชื่อเพราะว่าน่าจะเป็นตอนโบราณอาจจะมีฤาษีมาจำศีลอยู่ที่นี่ก็เลยเรียกกุฏฤาษีนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ในนิทานพื้นบ้านพิมายเจ้าชายประจิตอรพิมเรียกกุฏฤาษีเช่นเดียวกันนะครับอโรคยาศาลหรือโรงพยาบาลโบราณ ที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแห่งอาณาจักรขอมนะครับตาม จารึก ที่ปราสาทพระขันบอกว่าสร้างไว้ร้อยสองแห่งทั่วราชอาณาจักรขอมนะครับ ในเขตภาคอีสานของไทยนี่พบประมาณสามสิบแห่ง และในเขต โคราชก็ประมาณ เจ็ดแปด แห่งเนี่ยครับที่เราเราเห็นนี้เป็นศิลาแลงจริงๆเป็นศาสนสถานประจำโรงพยาบาลนะครับจะเป็นปราสาทขนาดเล็กที่เห็นด้านหลังพังทลายเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีกำแพง ล้อมรอบมีประตู ทางด้านทิศตะวันออกด้านหน้านะครับทางด้านทิศตะวันออกนะครับ หันหน้าไปสู่ถนนโบราณหรือถนนสายราชมรรคาที่มุ่งตรงไปนครวัดนครธมนะครับ ที่เป็น ศูนย์กลางของอาณาจักรขอมระยะทางสองร้อยห้าสิบสี่กิโลเมตรนะครับ และทางด้านซ้ายมือของศาสนสถานประจำอโรคยาศาลนี้ก็จะ เป็นสระนะครับมีรูปสระนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือสระนี้จะเอาน้ำใช้ทำน้ำมนต์นะครับทำน้ำมนต์เพื่อประกอบพิธีต่างๆนะครับ ทีนี้ ตัวศาสนสถานสถานที่เราเห็นเนี่ยมันก็ พังทลายหมดนะครับตัวปราสาทนะครับ ที่เป็นศูนย์กลางของศาสนสถานก็จะ มี พระพุทธรูป ที่เกี่ยวกับเป็นพระพุทธเจ้าแห่งการแพทย์นะครับเวลาจะนำสมุนไพรต่างๆมาใช้ก็จะนำไปบูชาก่อนนะครับบูชาเพื่อขอพรจากพระพุทธเจ้าแห่งการแพทย์ชื่อพระไภสัชยคุรุสภานะครับ หรือไภสัชหรือเภสัชนี่นะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าแห่งการแพทย์ของ พระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานครับคือที่ว่าตรงส่วน นี้เป็นศาสนสถานประจำ โรงพยาบาลนะครับ ตัวโรงพยาบาลจะเป็นบริเวณกว้างโดยรอบนะครับมีอาคารรักษาผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในอาคารสำหรับการตรวจที่พักหมอที่พักพยาบาลนะครับอาคารเก็บ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์หรือสมุนไพรต่างๆก็จะมีเป็นบริเวณกว้างรอบศาสนสถานนี่นะครับ แต่ว่าเนื่องจาก เป็นอาคารไม้หลังคามุงกระเบื้องดินเผา ผ่านกาลเวลามา มากกว่าแปดร้อยปีก็เลยพังทลายหมด แม้แต่ศาสนสถานที่เป็นศิลาแลงก็ พังทลายเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์